พระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งกำลัง ทรงเป็นแหล่งแห่งความช่วยเหลือ ทรงประทานพระพร ให้กับผู้ที่รักและแสวงหาพระองค์ ทรงเป็นความหวัง ทรงเป็นคำตอบในทุกสิ่ง เราจึงสามารถเข้ามา เพราะรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่ง ทรงเป็นคำตอบทุกสิ่งในชีวิต เราแสวงหาพระเจ้า เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่ง แห่งชีวิต ทรงเป็นคำตอบของชีวิต และทรงเป็นแหล่งแห่งทุกชีวิต ไม่มีอะไรที่ยากเกินสำหรับพระองค์ ข้าพระองค์ ปรารถนาที่จะสรรเสริญและนมัสการพระองค์ เพราะทรงเป็นแหล่ง เป็นคำตอบ สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ เป็นความช่วยเหลือ ที่ไม่เคยมาสายเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอ ทรงประทานคำตอบ ให้กับผู้ที่แสวงหาพระองค์ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะเป็นคำตอบที่แท้จริงสำหรับมนุษย์ แต่ข้าพระองค์ค้นพบแล้วว่า พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกและจักรวาล ทรงพระชนอยู่ ทรงสร้างเราขึ้นมา ทรงปั้นมนุษย์ขึ้นมา มนุษย์ไม่ได้เกิดมาจากลิง ไม่มีความบังเอิญ เพราะความบังเอิญ ไม่สามารถที่จะสร้างอะไรได้ ชีวิตของข้าพระองค์ และเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ นี่คือการสร้างอย่างเฉพาะเจาะจง อย่างน่าอัศจรรย์ อย่างดียอดเยี่ยม ถ้าข้าพระองค์ไม่รู้ว่า คำตอบของชีวิตของข้าพระองค์ จะเป็นอะไร ข้าพระองค์ ก็เพียงแค่กลับมาหาผู้ที่ทรงสร้างนั้น ผู้ที่รู้คำตอบในทุกๆสิ่ง ผู้ที่รู้ว่าจะแก้อย่างไร จะทำอย่างไร สาธุการแด่พระเจ้า แห่งฟ้าสวรรค์ พระเจ้าผู้ไม่ได้ทรงปรากฏให้เห็นได้ด้วยตา ทรงเป็นพระวิญญาณทรงบริสุทธิ์ แต่เราทั้งหลายก็รู้ได้ว่า พระองค์ทรงมีอยู่จริง ทรงดำรงอยู่ ข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่นมัสการดวงดาว หรือดวงอาทิตย์ ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะไม่กราบไหว้ สิ่งที่ถูกสร้าง แต่ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะนมัสการ พระเจ้าพระผู้สร้าง ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะสรรเสริญพระเจ้าพระผู้สร้าง องค์เที่ยงแท้ ข้าพระองค์จะไม่สร้างรูปหล่อ ที่สร้างมาด้วยวัตถุ ที่มีตาแต่มองไม่เห็น มีหูแต่ไม่ได้ยิน มีปาก แต่ไม่สามารถที่จะพูดได้ที่ถูกปั้นขึ้นมาจากมือของมนุษย์ จากเครื่องหล่อจากเครื่องพิมพ์ แต่ข้าพระองค์ จะนมัสการพระเจ้า องค์เที่ยงแท้ พระเจ้าผู้ทรงสามารถมองเห็นได้ ทรงได้ยิน คำอธิษฐานของข้าพระองค์ ทรงตรัสได้ ทรงมีความคิดที่ล้ำเลิศ ทรงเปี่ยมด้วยพระสิริ ทรงงดงาม ทรงบริสุทธิ์ ผู้ที่คู่ควรแก่คำสรรเสริญ ข้าพระองค์จะไม่สอดแสวงหาคำตอบ จากสิ่งที่ถูกสร้างมา แต่ข้าพระองค์จะแสวงหาคำตอบ จากผู้สร้าง และเวลานี้ข้าพระองค์รู้แล้วว่าพระองค์คือผู้สร้างนั้น พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และข้าพระองค์แสวงหาคำตอบจากพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหาการช่วยกู้จากพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหา พระพรจากพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหาการปลดปล่อยจากพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าพระองค์กลับมาหาพระเจ้าพระผู้สร้างที่เป็นเจ้าของชีวิตที่แท้จริง และข้าพระองค์อยากจะทราบว่า พระองค์ ต้องการให้ข้าพระองค์ทำสิ่งใด ข้าพระองค์ขอเลือกที่จะจงรักภักดีต่อพระองค์ ผู้ทรงมีสิทธิในชีวิตของข้าพระองค์ อย่างบริบูรณ์ แต่กลับไม่เคยทวง หรือเรียกร้องสิ่งใดจากข้าพระองค์เลย แต่ในเวลานี้ข้าพระองค์ยินดีและเต็มใจ ที่จะมอบชีวิตของข้าพระองค์ ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ไว้ในการทรงนำของพระองค์ ข้าพระองค์ขอยินยอมที่จะให้พระเจ้า พระเยซูและพระวิญญาณ ทรงเป็นจอมเจ้านายเหนือชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์ยอมรับ ข้าพระองค์ เป็นบุตร และข้าพระองค์ก็ยอมรับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์คือสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของมนุษย์ คนมากมาย สารวนอยู่กับการงาน มีเป้าหมายในชีวิต เพื่อตนเอง แต่พอสุดท้าย วิ่งไปหลายสิบปี ทำเพราะคิดว่านั่นคือเป้าหมายในชีวิตและคือคำตอบในชีวิต สุดท้าย ก็ยังรู้สึกขาด แม้มีก็ขาด มีสิ่งหนึ่ง หรือมีหลายสิ่ง ก็ยังรู้สึกขาดอยู่ในชีวิต พระบิดาเจ้าข้า พระองค์คือสิ่งนั้นที่ จิตวิญญาณของลูกตามหา พระองค์เข้ามาเติมเต็ม ในชีวิตของข้าพระองค์ คำตอบที่ข้าพระองค์เคยคิดว่า ถ้าข้าพระองค์ทำตามแบบแผนของโลกนี้ สุดท้าย ข้าพระองค์จะได้อะไร ข้าพระองค์ก็จะแก่ลงไป อ่อนแรงลงไป และข้าพระองค์ก็ต้องใช้เงินที่หามา เพื่อรักษาความเจ็บป่วยของข้าพระองค์ และมันก็หมดลงไป ปลายทางของชีวิตไม่มีความหวัง แล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไป เมื่อข้าพระองค์จากโลกนี้ ข้าพระองค์จะไปอยู่ที่ไหน ตัวของข้าพระองค์ที่แท้จริง คือวิญญาณของข้าพระองค์นี้จะไปอยู่ที่ไหน หลายคนจึงคิดว่าเอาหน้า ระหว่างที่อยู่ในโลกนี้ ก็อยู่ให้มีความสุขก็แล้วกัน เรื่องนั้นเป็นเรื่องของอนาคต ที่ไม่มีใครบอกได้ แต่ข้าพระองค์กลับคิดว่า แล้วสิ่งนั้น มันจะใช้เวลายาวนานแค่ไหน ข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์จะอยู่ในโลกนี้ ไม่กี่สิบปี แต่ปลายทางหลังจากนั้นต่างหาก มันยาวนานขนาดไหน ที่ข้าพระองค์ ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ สำหรับคนที่ไม่รู้ เป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัว แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ตามหาข้าพระองค์จนพบ และพระองค์เปิดเผยและสำแดง ว่าชีวิต หลังจากหมดเวลาในโลกนี้ นั่นคือนิรันดร์กาล แต่จะเป็นนิรันดร์กาล ที่ผู้ที่ต้อนรับพระเยซู จะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี ขอสันติสุข มีแก่ผู้ที่ ต้อนรับพระเยซู ในเช้าวันนี้ ขอสันติสุข มีแก่บุคคลที่แสวงหาพระเจ้า ขอสันติสุข มีแก่คนที่รู้ว่า พระเจ้า ทรงเป็นคำตอบในชีวิตของเขา ขอสันติสุขมีแก่ผู้ที่ไว้วางใจในพระองค์ ผู้ที่รู้ว่า พระเจ้าที่เขาฝากชีวิตไว้ ไว้วางใจได้ ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์เจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่เราได้เข้ามาหาพระองค์ได้ใคร่ครวญ ได้ใช้เวลา และทำให้วิญญาณของเรานั้น เชื่อ มั่นใจ วางใจและไม่หวั่นไหว ต่อทุกสถานการณ์ ชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับระบบของโลกนี้อีกต่อไป แต่ชีวิตของเรา ขอมอบและวางลง ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ผู้จะทรงปกป้องดูแลเลี้ยงดู และอวยพร ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ สรรเสริญและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน